โดยเฉพาะในช่วงที่บ้านเราต้องเผชิญกับภาวะการเปลี่ยนแปลงเรื่องของภูมิอากาศที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะเรื่องของการบริหารจัดการโดยใช้พลังงานสะอาดตอนนี้ก็เริ่มมีโครงการนำร่องไปแล้วหลายโครงการด้วยเหมือนกันทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาบอกว่าภูมิศาสตร์ของประเทศเรานี่อยู่ในเขตร้อนในแต่ละปีเนี่ยเจอกับอากาศร้อนจัดเนี่ยเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรเขาบอกประเทศไทยเนี่ยมีความเหมาะสมเป็นอย่างมากนะคะที่ควรจะหันมาสนับสนุนการใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ อ่า อ่า
ล่าสุดค่ะกระทรวงพลังงานก็พยายามที่จะผลักดันนะคะรวมไปถึงสนับสนุนให้อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ
เป็นต้นแบบในการนำเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์มาปรับใช้ในพื้นที่ทางการเกษตรโดยเฉพาะจะเป็นประโยชน์นะคะกับการบริหารจัดการน้ำรวมไปถึงให้เกษตรกรในพื้นที่สามารถเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปีด้วยเราจะไปติดตามประเด็นนี้จากการรายงานของคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ
จากการลงพื้นที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ของทีมข่าว TNN24 เพื่อร่วมติดตามโครงการพลังงานบ้านทุ่งสัญจรของกระทรวงพลังงานพบว่าเกษตรกรที่นี่ประสบความสำเร็จในการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้บริหารจัดการพื้นที่การเกษตร สะท้อนได้จากการจัดแสดงนวัตกรรมด้านพลังงานที่หลากหลาย โดยเฉพาะแผงโซล่าเซลล์ระบบใหม่
การนำเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการเพาะปลูกนะคะ สามารถทำให้เกษตรกรเองเนี่ยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงานได้หลายพันบาทต่อเดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้เกษตรกรยังมีการบริหารจัดการน้ำที่ดี และมีน้ำใช้ในการเพาะปลูกตลอดทั้งปีค่ะ
โครงการพลังงานบ้านทุ่งสัญจรเป็นโครงการที่ให้ความรู้ด้านพลังงาน และนำเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาช่วยในการสูบน้ำเพื่อนำจ่ายไปยังแปลงเพาะปลูก ด้วยระบบน้ำหยด ซึ่งเป็นการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ
เชื่อว่าเรามีเทคโนโลยีที่จะลดต้นทุนนั้นได้ ก็ตั้งใจเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้เพื่อช่วยลดต้นทุนนะครับและถ้าหาก ในอนาคตเนี่ย ทางกระทรวงเองสามารถที่จะพัฒนาแนวคิดหลักแนวคิดเหล่านี้ได้กลายมาเป็นนโยบายที่จะช่วยสนับสนุนลดต้นทุนต่อเนื่องต่อไปได้ ผมมั่นใจว่าด้วยแรงผนึกนะครับสองแรงระหว่างธกส.กับกระทรวงพลังงานเนี่ย แนวคิดเหล่านี้ก็จะถูกกระจายตัวไปตามจุดต่างๆที่เกษตรกร ที่มี ความสนใจนะครับแล้วก็ประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งอยู่อยากจะหันมาทำบ้างผมว่าจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะเป็นจังหวัดต้นแบบที่อยากให้เกษตรกรทุกคนได้มาเห็นครับ
และการร่วมโครงการทำให้เกษตรกรลดภาระค่าใช้จ่ายได้หลายพันบาทต่อเดือน ซึ่งระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ สามารถจ่ายน้ำเพื่อการเพาะปลูกได้กว่า 20 ไร่
ณวันนี้พอเราติดแผงโซล่าเซลล์แล้วเราสามารถ ไม่ได้เสียค่าไฟเลยไม่ได้เสียค่าไฟเลยนะคะไม่ได้เสียค่าน้ำแล้วก็ ประหยัดเรื่องแรงงานคือชาวบ้านเขาใช้แรงงานในการ ลงแปลงเองทำกิจกรรมเองนะคะจะเห็นว่าได้ว่าเราลงครั้งเดียวเราคุ้มตลอดนะคะอันนี้เราสามารถพิสูจน์และการันตีได้ว่ามันเหมาะแล้วก็คุ้มกับพี่น้องเกษตรกรในระยะยาวนะคะ
โดยโครงการนี้ยังได้รับความร่วมมือจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สนับสนุนสินเชื่อแก่เกษตรกรเพื่อนำไปลงทุนติดตั้งแผงโซล่าเซลล์รายละไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งนอกจากช่วยเกษตรกรสู้ภัยแล้งปลูกพืชโดยใช้น้ำน้อยแล้ว ยังช่วยให้เกษตรกรเข้าถึงเทคโนโลยีและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน พงษ์ธเนศ บุญสวัสดิ์ถ่ายภาพ สุจิตรา กิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน